สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ 28 นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่เรามีแนวทางมาฝากแล้วปู่เราก็มั่นใจสุดนี้พร้อมนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่คะ
ฝนตกบ่ละมื้อนี้
ตกค่ะค่ะปู่เมื่อวานนี้ก็ตกค่ะปู่คะ
หมู่บ้านนี่ล่ะมันบ่ยินเห็นคลิปมีแต่คั่วๆอยู่มีแต่เสียงฝน
ตกยังมือมื้อนี้ก็ตกตั้งแต่เช้าๆพุ่นล่ะค่ะปู่คะ
น้อยอย่าง FC เพิ่นบ่ยินล่ะก็เลยเอาลงอัดใหม่ซะ
ค่ะ มันก็บ่ได้ยินอีแลอีหลีแล้วค่ะเมื่อวานนี้ฝนตกแรง
แล้วมันมีแต่เสียงฝนเนาะ จักว่า
ค่ะ
พระเจ้าก็บ่ยินแล้วมีแต่ยินแต่เสียงฝนใส่สังกะสีเว้ย
ค่ะ
เสียงฝนฝนตกแห้ง
ค่ะ
มื้อนี้คือสิมิดที่ดอกว่ามื้อยินเสียง เสียงที่ชัดเจนดีอยู่เด้อเบิ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี่ ตัวใดก็ของปู่ลงไหม เอาตัวเลขมาเบิ่งดู
เดี๋ยวนะคะปู่คะแป๊บนึงนะคะ เมื่อวานนี้ปู่ลงขันน้ำมนต์ด้วยค่ะปู่คะ
โอ้มันเป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์ มันเกิดขันน้ำมนต์มันก็มี3มี0อยู่ตัวล่ะ
มีอยู่ค่ะปู่คะ
มันก็ที่เอาแต่เก้ามาใส่ตัวเดียวเท่านั้นละกันนั่นก็เลยเพราะว่า6กับจาก6ก็กลายเป็นเก้าเท่านั้นละ ขันหัวเท่านั้นละ
ค่ะ ว่านี่เขาน่ะจะเขียนกันไว้ให้ปู่อยู่นะคะ093
นี่ก็ที่เป็น มันเป็น093อันนี้มันเป็น930นะ
โอ้930ติค่ะปู่
เปลี่ยนกลับไปนำบ่
ค่ะ
ถ้าแต่ตัวนี้มันมาตรงนะ
ค่ะ
มันก็เรียกอยู่ในขันน้ำมนต์ละมันว่ามันก็หันหัวได้เนาะเดี๋ยว6เนาะ
ค่ะ
6กับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน มันก็กับครูบา อัน อยู่ข้างปู่นี่เพิ่นก็นิมิต งวดนั้นเพิ่นก็เคยบอกถือเด้
ค่ะ
งวดนั้นเพิ่นบอก885มันก็ออก85เลยเด้งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อวานเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ปู่ฟัง
ค่ะ
โอ้ยตั้งแต่ย้ายกุฏิมาอยู่ข้างหลวงพ่อนี่ฝันสองคืนซ้อนเลยว่าซั่น
อืม
ฝันจังไหนล่ะฝันได้เป็นโตเลยว่าซั่นล่ะบอกเป็นโตเลยแม่ว่าซั่น
ค่ะ
นี่ละมันจังบ่กัน ได้ไปเหย้าซั่นดอก
ค่ะ
ได้เป็นโตจังซี่ล่ะซั่นดอก
ค่ะ
งวดเราได้ซื้อกุฏินี่เราซื้อเองได้นะเราซื้อลอตเตอรี่มันเข้าเลขหน้า3ตัวไหม
โอ้ค่ะปู่
เราได้จักใบบุแล้วว่า10กว่าใบ ได้70,000กว่าไหม
ค่ะ
ได้70,000กว่าเราซื้อกุฏิเนี่ย50,000 60,000กว่าได้เนี่ย
อืมค่ะปู่
ซื้อกุฏิอันนอกดาวบอกเขาเจ้าเอิ้น
แม่นค่ะ
อันเอมมินเขามาไทยเบิ่งไก่เบิ่งเบิ่งไก่แหลมไก่ทั่วงามอยู่เด้ล่ะ
ค่ะปู่คะ
เป็นแต่อยู่กระทันรัดอยู่องค์เดียวพอดีเลย
ค่ะ
เพิ่นก็นี่แหล้วเพิ่นก็ฝันได้เม็ดเดียวจังซี่แหล้ว
ค่ะปู่
วันนั้นเพิ่นก็ยังมาบอกปู่เด้885มันก็มาออกลางออก85งวดหน้ามันก็ยังออก88อีกนี่
ค่ะ
บอกเทียเดียว เข้าทั้งสองงวดพุ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลย ย้ายมาอยู่อันขึ้นอยู่แล้วเลยสองมื้อสามมื้อแล้วฝัน สองคืนซ้อนกันเลยมีแต่เพิ่นมาบอกมีแต่ตัวเดียวว่าซั่นว่า
ค่ะ
เม็ดเดียวพร้อมว่าซั่น930ว่าซั่น
โอ้ค่ะปู่
แต่ว่าก็มันก็มาตรงกับเลขน้ำมนต์ปู่ลงหมู่บ้านนี้บัดนี้
ค่ะ
มันตรงกันนะปู่ว่ามันสิเป็นตัวนี้ซะเด้
ค่ะปู่
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าอยากให้ย้ำอยากมั่นใจเอา เน้นตัวนี้เบิ่งหน้าซั่นเด้
ค่ะ
มันก็มีบนมีล่างเนาะ
ค่ะปู่คะ
เขาก็หาเทียบางเทียมันมาบน หาเทียมันมาล่างเขาก็ตัดเด่นน้ำเอา
ค่ะ
มันเป็นเลขความฝันนะเม็ดเดียวนะ
ค่ะ
กับเลขขันน้ำมนต์มันก็เข้ากันเลยตัวนั้นมันก็เป็น930ด้วยกันนะตัวนั้นก็จะว่าเฮาว่า6หมู่บ้านนี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเอดมินเปิดเขียนลงให้คือเก่าอยู่ล่ะเขียน930 03กว่าหลังวัน
ข้าน้อยเขียน ข้าน้อยเขียนให้ปู่นี่
หมู่บ้านนี่แม่หันหัวให้แม่
0 093ค่ะปู่คะ
โอ้เป็น093ติ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นบอกมันก็แล้วเลขขันน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้เลขฝันอันนี้เพิ่นบอกเลยนี่ว่า930เลยว่าซั่นเฮาก็039 930ปิ่นอยู่นี่แหละเนาะ
ค่ะปู่
เราก็บอกว่าสองคืนพุ่นล่ะเพิ่นมาย้ำใหม่ว่าซั่นเอ้ามันก็ตั้งตรงกับเลขน้ำมนต์ปู่ได้มาจากในบ้านเมื่อวานนี่แท้ซั่นเด้
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลยนะ
ค่ะ
ที่ว่าเข้าตัวนี้บ่สนอกผู้ว่านเนี่ยมันตัวตรงกันคักเลยแต่นี่
อืม ค่ะ
เอาวงกลมเลยเม็ดเดียวเลย930เลย
ค่ะปู่คะ
เม็ดเดียวนี่ไรเพิ่นตัดดินเอาบนล่างกันเลยเพื่อที่ตัดออกอยู่
ให้เพิ่นตัดก็ได้นะคะว่าสิว่าหลายเติบ
ตัดออกเขาก็ตัด30แล้ว
ค่ะ
ตัดออกไทยแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
90หรือ39 93ไงเพิ่นตัดเอาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ตัดทางไทยออกเอา30ตัดออกรถนี่
ค่ะ
มันเป็นเลขเม็ดเดียวลงไหม
ค่ะปู่
แต่ว่าอันนั่นผู้บ่ได้ส่งให้เบิ่ง
อะไรคะ
อัน มือลงกุฏิเพิ่นนี่ล่ะเลขกันนั่นรถ24
24ดิค่ะปู่
เดี๋ยวผู้ที่ส่งไปให้เบิ่งที่หลังแล้วก็จังค่อยเอาขึ้นให้ FC เห็นก็ได้มือเอากุฏิมาลงนั่นน่ะ มือรถมาส่งนั่นน่ะมันเป็นเลขที่หยังผู้ก็แล้วว่าบังเอิญแท้มัน
ค่ะ
เลข24มันก็ตรงใจแท้ผู้ก็เลยทายไว้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ที่ส่งไปเบิ่งแล้วก็จังเอาขึ้นใน FC เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เลขมือลงเฮียนกุฏิอาเทียมันมาลางนั่นบ่ล่ะ อาเทียตัวนี้มาบนจังซี่นะ
ค่ะ
ใกล้ได้เวลาไป
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาให้โชคๆมันๆทั้ง FC เอมินเด้อ
ค่ะ
วันที่1ก็ยังปังๆมากัน จับมันแสนกันล้านสุขทุกคนรถ
ค่ะ
วันที่1ก็โชคๆมันๆ เอา เจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่คะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก ปู่วัดป่าอุดรนะคะชุดนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้แอดเอามาลงทางเบิ่งรวย channel พร้อมเพราะว่าแนวทางของปู่นี่ ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็สิมาตำลาว คือกันนี่พี่น้องก่อนที่สิไปรัฐบาลไทยนี่ของปู่มักสิมาลาวก่อนนะคะตามที่สังเกตเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ค่ะเน้นๆเลยนะคะก็คือ930นะคะพี่น้องคะ930 30กับ24นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังใดนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ พ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ กะใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 28 นะคะ อีก 3 มื้อ 4 มื้อนะคะ กะสิประกาศผลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่ค่ะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะ ผู้ละใบสองใบเด้อพี่น้อง หาเทื่อมา เพราะว่าปู่ลาวมั่นใจมากๆเลยนะคะ แนวทางของครูบาองค์นี้มาตรงกันกับขันน้ำมนต์ที่ปู่ลาวได้ไป ที่ปู่ลาวมีกิจนิมนต์พร้อมนะคะ ได้มาตัวเดียวกันเลย ตรงกันเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดร อย่าลืมค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่ชุดนี้ไปรัฐบาลได้นะคะ ไปแนวทางตำลาววันจันทร์ได้นะคะ พี่น้องคะ เอา แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ